สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ออกบ้านเด้อพี่น้องมื้อนี้ ฝนตกครับฝนตกก็เลยมีภารกิจประจำเนี่ยพี่น้องที่มาใส่ปุ๋ยอ้อย พาพี่น้องมาเบิ่งใส่ปุ๋ยอ้อยเลยครับนี่ ฝนตกให้พอดีเลยพี่น้องมื้อเช้าเอาปุ๋ยมา มาใส่ปุ๋ยอ้อยสี่ไร่ สิใส่สี่ถุงพี่น้องสิใส่ไร่ละถุงเนี่ย สิพอบ่ ใส่มาได้หลายแล้วล่ะครับผุนใส่มาแต่ผุนแล้ว ยังอีกสองถุง สองถุงกว่าๆก็สิพออยู่หรอกพี่น้อง บอกครับเบิ่งทางดูป่ะ มุนปุยเลย ฝนบ่ตกจากเที่ยครับผมก็จะได้ใส่ปุ๋ยเนี่ย แต่ว่าก็ใส่ตอนปลูกอ้อยก็ใส่อยู่หรอกครับสี่ไร่สองถุง นี่ครับเบิ่ง วานแล้วแต่ว่าขี้ฝ่ามีอยู่พอมันที่ตกแล้วพี่น้องพุ่น มืดตึ๊บเลย ใส่ล้อฝนพอดีล่ะครับนี่เบิ่ง เห็นอ้อยปลูกแต่โดนเราได้ครับเนี่ยบ่ได้อายุจากเที่ย ความสูงบ่ได้เป้าครับมันขาแรง ผมก็ได้ถือฝนเป็นล่ำเป็นสันนี่ครับสองมือซ้อน น้ำยังบ่ทันได้หงอยู่พี่น้อง แต่ว่าซุ่มดีอยู่หรอกครับผมมาใส่ปุ๋ยแล้ว สายน้ำก็พอได้เก็บด้วยครับนี่พวก เก็บบ่ได้ครับมันแรงขอดในสาเอา พวกครับใส่มาแล้ว เครื่องทางแล้วครับใกล้สิแล้วแล้วล่ะ อ้อยปลูกแต่ปีใหม่พุ่นเด้เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ใส่เกียมหญ้าไว้ก่อน หญ้าก็พอได้ฉีดครับบุยาพอได้ฉีดเลยพวก พวกอึ้งตึงอยู่ เรียกปุ๋ยมาใส่ไว้ก่อนฝนมันตกดีไร นี่เป็นอ้อยดินทรายด้วยครับนี่ นี่เบิ่ง พุ่นน่ะ เดี๋ยวก็แล้วภารกิจนี่ก็จะไปใส่ดินเหนียวอีกครับนี่เบิ่งหญ้าดูพวกพี่น้อง ใส่ติ่งหญ้าไว้เลยเดี๋ยวค่อยมาฉีดยาน้ำก้น นี่ครับดินมันซุ่มอยู่ มันฉีดยาบ่ได้หรอกพี่น้องมันลม ดินทรายมันก็ออกสีลมๆเพื่อกัน ใส่ปุ๋ยสูตรโรงงานเด้อพี่น้องสูตรยืมโรงงานมาก่อนนี่ ยี่สิบเอ็ดเจ็ดสิบแปดนี่นี่เบิ่งเอาพุ่น ให้สีแล้วแล้วล่ะ พาพี่น้องไปเบิ่งผมหว่านปุ๋ยนี่ครับอันนี้สายนี่คล้องคอปั๊บเลยเด้อพี่น้องนี่ คล้องไปเลยนี่ อึ๊บ มันค่อยบ่เจ็บไหลครับ ผมบ่คล้องมันนี่เจ็บไหลไหล นี่ คล้องแล้วกับพาย เดี๋ยวที่เบิ่งว่าพี่น้องเพิ่นใส่คือผมบ่ เอาคล้องคอเลยเด้อครับนี่บ่ต้องจับครับวานอย่างเดียว ใครถนัดสองมือกับวานสองมือครับ แต่ว่าของผมมันเป็นร่อง ร่องจำกัดเนาะพี่น้องมันไปกลับได้พอดีผมก็เลยพานไป ไปร่องหนึ่งมาร่องหนึ่งครับนี่ ขันห้างเทียมมันได้ซี่ร่องที่ก็ไปซองมาสองเลยครับเราแต่เทคนิค นี่ครับโอ้ลมแล้วพี่น้องหม่องนี่พวก นี่ครับร่องนี่ เดี๋ยวว่านไปเลยใช้เป็นกำนี่พี่น้อง ทำเสีย ว่านสวดสวดเลยนี่ แล้วแต่มันจะไปใจพี่น้องมันกิ่งลงคือเก่าแล้วครับถึกฝนนี่ว่านไปเลยนี่ นี่ กำหนึ่งนี่ว่านไปเลย ว่านไปทั้งหน้าครับ ว่านไปเรื่อยๆยางไว้กับกำไว้นี่ครับเบิ้ง ไปเลยสวดสวด ก็ข้างใบแน่ข้างยอดแน่ก็สร้างมันพี่น้อง ฝนตกมาก็ลงคือเอา นี่ครับว่านไป นี่ว่านสเต็ปนี่ไล่ละถุงเนี่ยพี่น้องอาจสิบ่พอขัดกำใหญ่ นี่ครับ ต้องกำแบบหยิบๆจังหน่อย นี่ ใช้ถุงมือแน่เดี๋ยวพี่น้องมันแสบเดี๋ยวปุ๋ยถือน้ำมันแสบแสบ นี่ครับเบิ่งมันบ่เกิด นี่ ว่านไปที่ละ สีดังควกควกไปเลย แล้วแต่ปุ๋ยเลยครับกำใหญ่กว่านี้ก็ได้ หยิบน้อยกว่านี้ก็ได้ ปุ๋ยที่ว่าพอก็หยิบบางๆเอา นี่เห็นว่าคู่นี่ผมจะได้สองร่องเลยครับนี่ ประมาณร่องมันก็ประมาณเจ็ดสิบเมตรเจ็ดสิบห้าเมตร ปุ๋ยถุงนึงผมได้ห้าคู่นะครับคู่เบิร์น เบอร์สิบหก นี่ครับว่านเอา ปีได้ปุ๋ยน้อยนี่ผมได้สามร่องเลยครับนี่ ทีนี้ว่าเอาปุ๋ยมาเพียนแนกเลยได้ใส่ ไปใส่ไปเรื่อย โอ้หอยฝนตกน้ำขังนี่แห้งแล้วพี่น้อง เพราะทั้งนี้จะเป็นร่องสั่นลงแน่จะน้อยแล้วล่ะ สองคูณอาจจะว่าเบิดคำนี้ มันบ่มีอ้อยเขาก็ว่านตามอ้อยนี่ครับ อ้อยหน่อยก็ว่านหน่อย อ้อยหลายก็ว่านหลาย นี่เบิ่งเม็ดปุ๋ยเห็นบ่ นี่ว่านไป อันนี้มันเตี้ยครับมองนี่อ้อยน้อย อ้อยให้นานบ่อุดมสมบูรณ์ นี่ครับ ว่านไปเลย สวดสวดไปโหลด เข้าไปใช้ครับนี่ ฝนตกมากับเปีย ห่างมันร้อยกินปุ๋ยแล้วครับหากขึ้นมาขาวอากลากแล้ว นี่ สายน้ำกับวันได้เก็บ นี่กลับร่องเก่าได้ครับบัวได้ยางร่องใหม่ เพราะผมไปกลับซองนี่ กลับร่องเก่าเลยหมุนแค่หมุนมาทั้งนี้หันหน้ากลับซื่อๆนี่ครับปุ๋ย อาจจะพอพอดีอาจจะเลียพุ่นแล้วครับนี่ เพราะอ้อยมันเป็นห่างๆนี่ครับ นี่บ้านไปเลย เป็นเม็ดปุ๋ยว่าพี่น้อง นี่ ทำเสียครับ สวดสวดไปโหลด ฝุ่น ก็ใหม่ นี่ครับ ทำไปเรื่อยๆ คันมันสิบ่ถึงก็ยอมนะพี่น้อง เพราะว่าขันว่านไปมันสิคาดการถึกเองแหละครับ ว่านคู่แรกมันจะได้เท่าใดฮะ ยอมได้ซ้ำใด ไปเลย ผมมันไม่ได้ยอมหรอกเพราะว่าส่วนมากมันสิเหลือครับร่องเสี่ยว ทำหวดอย่างเดียวเลย คิดว่าปุ๋ยสิพออยู่ครับ ก็เลยได้จัดหนักไปเลยนี่ กำเต็มเต็มกำเลย นี่ครับกำนี่สิ เต็มเต็มเลย มันสวดสาวเดียวเลยพี่น้องนี่ กำแล้วก็วันเลย เนี่ยให้วันสวดไปข้างหน้าเลย นี่ วันไป มันวันแล้วบนยางนี่พี่น้องวันพร้อมยางพร้อมเด้ นี่ครับดินครับนี่เราใส่ปุ๋ยพอดีเลยพี่น้อง ดินชื้นๆเสีย แต่นี่มันเอารถก็ลงมาก็ได้เลยครับติดเด็ดติดแท้แน่นอนรถอ่ะ คันรุ่นนี้เราใส่แต่คนนี่อ้อยบ่เกิดครับนี่ เขาก็หยิบแน่ อ้อยหน่อยก็ใส่หน่อยครับ อ้อยหลายก็ใส่หลาย เพราะว่าอ้อยน้อยอยู่อ้อยสามคนใส่หลายมันสิเข็มตายก่อนนี่ครับ ใส่ไปน้ำยางสิละ นี่ นี่ก็ไปเอาปุ๋ยไหมครับไม่ได้พอล่องนี่ เดี๋ยวทำนี่แหละ ไปไปเอาปุ๋ยเลยครับบัน บอกครับทางไหม หาลูกโหดอีหลี ย่างกับเมียแล้ว ครึมแล้วพี่น้องครึมแล้ว สิใส่รอบละถุงเบิ่งมันสิพอบ่ คันบ่พอก็ค่อยสิใส่ออกอีกไหม หัวครับเบิ่ง <laughs> มีแต่หญ้า หญ้าเต็มอยู่ วัดได้ยอมเนี่ยอยู่เด้พี่น้องเบิ่งหัวเบิ่งหญ้าดูพ่อ แต่มันก็บ่มีสุร่องหรอกครับมีเป็นบางร่อง ที่ยางใส่มานี่มีเป็นบางร่อง พุ่นนะครับเบิ่งร่องนี้ใส่แล้ว หม่องแปลนกับแปลนหม่องมีหญ้ากับมีหญ้า มันยังบ่ทันได้ท่วมหัวอยู่เลยครับเนี่ยเบิ่งเปียงหัวอ้อย ร่องสูงก็สูงร่องเตี้ยก็เตี้ย นี่ครับเบิ่งอ๋อ เห็นครับเบิ่ง โอ้ ใส่กระเปียกเบิดครับเปิด พอสิมาใส่เนี่ยพี่น้องเบิ่งผัวเบิ่งห่างมัน ห่างมันขาวอากลากอยู่ครับเลยได้มาใส่ ใส่มันสิได้กินปุ๋ยช่วงนี้ที่ดีที่สุดเลยพี่น้องเห็นบอกว่า ผัวเบิ่งห่างอ้อย ห่างอ้อยเต็มอยู่ครับ เนี่ยขาวๆนี่พี่น้องห่างอ้อยทั้งนั้นเลยนี่ หว่านลงแล้วปุ๋ยจากไปใส่เบิด เขาบ่มี เขาบ่มีเม็ดปุ๋ย ขอครับเบิ่ง ห้องนี้ใส่แล้ว เขาหว่านแบบสวดสวดล้นเนาะพี่น้องเบิ่งคนนี้ เห็นครับ <laughs> อันนี้บ่มีอ้อยมีแต่ปุ๋ย โอ้อันนี้คือมีหนองน้ำนี่พี่น้องเบิ่งน้ำก็มี ห้องนี้มันคุม ก็เลยมีน้ำ คุณนะครับเบิ่ง มันก็พากันใส่เบิดสุคนแหละครับช่วงนี้ ห้าละคนก็เอาจ้างคนมาเนี่ยให้เพิ่นหลายเนาะ อันนี้ผมมีสี่ไร่หนึ่งผมก็เลยบ่ได้จ้างครับ เฮ็ดเอาเองครับประหยัดต้นทุนเนาะ จ้างใช้ปุ๋ยก็สอบละหลายบาทด้วยครับพุ่นนะ นี่ครับเบิ่งมันเม็ดปุ๋ย ส่วนเจ้าหนึ่งคนมาแล้วหุ่น หุ่นครับเพิ่นมีรถไถเพิ่นมีเครื่องทุ่นแรง ก็เลยใส่เครื่องทุ่นแรง ผมก็วาดลงไปเม็ดปุ๋ยนี่มันค้างอยู่ใบ นี่ครับเบิ่ง อ้อยดินทราย ขันดินเหนียวนี่ครับปลูกแต่ปีไม่ ฝนตกจังซี่ท่วมหัวยื่นมือเราเด้พี่น้องนี่ เนี่ยเบิ่งเอา ปลูกตั้งแต่เดือนมกราพอครับ ปีใหม่เลย ฮอดก่อนปีใหม่บวกกับก่อนปลูกแล้วก็ ปีนปีใหม่พอดีหยุดปีใหม่นะครับเบิ่ง หมองเลี้ยงกะเลี้ยงหมองเขียวกะเขียว พุ่นครับ หลังจากนี้เราพี่น้องไปทั้งพุ่นแล้วสิใส่พุ่น ใส่สองถุงให้มันแล้วให้มันพอ มีโอกาสเช้าเมียก็เลยมาถ่ายคลิปเบิ่งพี่น้อง นี่ครับหญ้าก็หกเพราะหญ้า มันเป็นดินไร่นาเด้อพี่น้องนี่ ดินขาดความอุดมสมบูรณ์จังหน่อย ตอกนี่ก็ห่างห่างพอเบิ่ง แรงหลายครับปีนี้ผมก็ถือฝน พี่มหาแรงนี่หลิ ฝุ่นครับเบิ่งหญ้าดู ขันมันมาเสียขันดินแห้งก็มาเสียได้อยู่ครับบ่หลายดอกเสียแล้วอยู่ เสียเอาเองบ่ต้องจ้าง นี่ครับสองร่องนี่เราหญ้าหลายก็มูแล้วนี่ นี่เพิ่งขี่ฟ้าก็ขึ้นมาเบิดแล้วพุ่นครับ มืดตึ๊บเลย ผู้ใดมือใหม่บ่ทันใส่ก็ลองใส่เด้อครับพี่น้อง ลองพื้นตอนปลูกแล้วว่า อีกสองเดือนสามเดือนคันดินซุ่มๆจังซี่ครับ ดินซุ่มๆก็ใส่เลยอ้อยสามเดือนสิได้แตกกอดีครับนี่ คันอ้อยน้ำก็ใส่แต่สองเดือนพุ่นครับให้มันเขียว คันผู้ใดอยากมักปุ๋ยหวานก็ใส่ไปอีกเดือนที่ห้าเดือนที่หกพุ่นครับบัดนี้ อ้อยท่วมหัวพุ่น สั้นก็อย่าให้มันเกินสี่เดือนครับ ใส่สองเดือนแล้วก็มาใส่ รอบแรกนี่เนาะเขาเอิ้นรอบสองเนาะเป็นรอบแรกฟังเนาะ รอบสองก็ใส่ สองเดือนถึงสามเดือน รอบที่สามรอบปิดท้ายคันอยากใส่ ผู้ใดใส่รอบสองพอแล้วก็พอผู้ใดสิใส่ก็ใส่อีกครับเป็นรอบ ห้าเดือนหกเดือนนะครับนี่พวก นี่ ผมบ่ทันใส่ปุ๋ยเลยครับแต่ว่าได้ห้องพื้นอยู่ ห้องพื้นกับห้องบ่ดีครับบ่ได้ถือไร่ละถุงซ้ำ เพิ่นว่ารถเพิ่นนั่นมันลงบ่ดี เลยบ่ได้ใส่ เอามาสี่ถุงได้ใส่สองถุงแม่พี่น้องพุ่น พุ่นละมืดไปเบิดแล้วมื้อนี้ เมื่อคืนก็ตกครับแต่ว่าตกลินลิน ตกเพราะใส่ปุ๋ยดีๆแล้วครับดินพอซุ่มๆอันดินเหนียวย่างบ่ได้เด้พี่น้องดินเหนียวมันสิติดขา อันนี้มันเป็นดินทรายมันก็เลยบ่ติดครับย่างได้ เอานี่ละบ่มีเวียกมีงานบ่ได้ออกรอบบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยถ่ายคลิปแม่งในป่าอ้อยเจ้าของเนี่ยพี่น้อง ฝนฟ้าบ่เป็นใจครับฝนเป็นใจฝนงานแล้วก็สิขึ้นภูพุ่นละครับ พี่น้องค่อยถ่าเบิ่งทุเรียนครับพี่น้องบัดนี้ นี่ละคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี่ละเดี๋ยวสิไปใส่ปุ๋ยอ้อยให้มันเรียบร้อยภารกิจก่อน เดี๋ยวฝนตกมาอีกมันสิไปบ้านบ่ได้พี่น้อง เบิ่งดูบ่ทางวางหันมื้อเช้ามานี่ แต่มันถึกแดดมันเริ่มแห้งแน่แล้ว เอาเดี๋ยวก็พ้อกันในคลิปต่อไปเด้อครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ